วันนี้เชฟพาทำแกงพะแนงหมูแบบโบราณนะครับ สีสวยกะทิแตกมันเข้มข้นหอมอร่อยกันเลยทีเดียวครับ แต่วันนี้จะปรับเป็นสันคอหมูนะครับ จะมีความนุ่มละมุนเลยแหละอ่ะเริ่มนำสันคอหมูมานะครับ เราจะมาหั่นเป็นแล่เป็นชิ้นบางๆก่อนนะครับ ความพิเศษของสันคอหมูนั้นนะครับ เขาจะมีความนุ่มมากกว่าส่วนอื่นๆ แล้วก็จะมีมันแทรกด้วยนะครับ ใครชอบความมันความนุ่มเนี่ยเลือกใช้ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็มาเริ่มตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่หัวกะทิลงไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟเบาๆ แล้วก็เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เราจะเคี่ยวจนกว่ากะทิจะแตกมันขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงพะแนงลงไปเลยครับ เริ่มเคี่ยวต่อเลยครับ ถ้าเกิดใช้เป็นกะทิกล่องเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะนานกว่ากะทิสดนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ เริ่มแตกมันให้เห็นแล้ว อย่างที่เห็นเลยนะครับ ใช้เวลาแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เมื่อแตกมันได้ที่แล้วก็ใส่สันคอหมูของเราลงไปเลยนะครับ ในส่วนของส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ อ่า เราก็เริ่มผัดสันคอหมูของเราให้สุกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิลงไปได้เลยครับ คนให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสชาติกันได้เลยครับ เริ่มจากน้ำตาลมะพร้าวครับ
ไม่มีวันลืม ข้าวหมดหมดหมดทุกครั้งที่ทำตาม
ตามต่อด้วยน้ำปลาเลยครับ
สอนทำให้คนลอง
ก่อนที่เราจะปรุงรสชาตินั้นน่ะ เชฟอยากแนะนำให้ลองชิมดูก่อนนะครับ ว่าพริกแกงที่เราใส่ลงไปเนี่ย มีรสชาติเป็นยังไงบ้าง บางที่จะเค็มโดดขึ้นมาเลยนะครับ ระวังกันด้วยครับ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็พริกจินดาแดงซอยครับ ตัดสีสันแล้วก็เพิ่มกลิ่นนะครับ หลายๆคนคงงงกันใช่ไหมครับ ว่าทำไมเชฟไม่ใส่ผักอะไรเลย ไม่ใส่ใบโหระพาเลย ไม่ใส่มะเขือเปราะเลย นี่จะเป็นสูตรของพะแนงโบราณนะครับ เขาจะล้นๆอย่างนี้เลยครับ รสชาติก็จะมีความเค็มความหวาน แล้วก็มีความเข้มข้นของพริกแกงอย่างลงตัวอย่างนี้แหละครับ